ง
บ่มีดวง
ข่อยบ่มีดวงยายสุก
เออ
ยายว่าแล้วฝัน
กระดาษบ่ล่ะ
ว่าเขาหามศพเขามานี่ล่ะออกเฮานี่ล่ะออกไปนี่ล่ะ
เออ
มาเบิ่งแล้วมันแม่นใหญ่เจ้าของแม่นนั่นแม่นยายม่นว่าซั่นเขาหาม
เออ
ข่อยเลยว่าเลข 4404ซื้อได้หล่ะบ่บ่มาคือจะมาเว้าเสียเงินข่อยติด
บ่ค่อยได้ยินปานใด
คือดังคอยแท้นี่แหม
หวยก็ย้อนเจ้าของข่อยนี่ล่ะว่าซั่น
ก็ดังคอยเถอะเปิดลำ
คือดังคอยแต่โทรศัพท์เครื่องนี่เปิดแล้ว
เปิดลำโพงแล้วบ่
อัดคลิปอยู่เด้อนี่
เอาว่าซั่นบ่
เอาว่าเรื่องความฝันบางหันดู ฝันวางใด
โอ้ยมันฝันแล้วคุณยายฝัน
หั่นล่ะ
ยายฝันว่าเขาหามศพเขามา
เอาบอกเครื่องไม่โทรแม่
เจ้าเห็นตัวของข่อย
อืม
เอาเครื่องไม่
เปิดเครื่องใหม่
เอาเครื่อง
เขามา
เอาเครื่อง
โทร
มี
แล้วยาง
ไม่โทร
บ่เครื่องใหม่
ไปเบิ่งมันเป็นศพเป็นตุมน
เออ
เอาวางก่อนก็ได้บอกว่าจั่งโทรใหม่
เอาเครื่องไม่โทร
เอาว่างก่อนว่างก่อนเสี่ยวเครื่องใหม่เครื่องนี่มันดังค่อยๆ อืม
จะโทรไปไหมยังเนี่ย
เอาเครื่องไหนเอาโทรศัพท์มึงบาด
จับ
โทรศัพท์ประหัด
เบอร์
เครื่องใดมันดังแห้ง
ของหนูก็ได้นะ
อ่ะ083เออดังแห้งบ่บัดนี้
เออ
เอ้ยเครื่องนี่ใครเนี่ยดังแห้งเอาเครื่องนกน้อย
โล ได้ยินบ่
จ้าได้ยินแล้ว
เออ
เอองวดก่อนฝันดีก็บ่โทรมาบอก
โอ้ยบัดนี้อันยายเว้าให้แล้วนั่นว่าเดี๋ยว เขาหามศพมาบ่มีโลงที่หามศพมา
บ่กด
ลืมกด
แล้วยางไปเบิ่งผันแม่นศพแม่ตุมน
เออ
บัดเทินเลยตีข่อยเลยว่ายายนั่นล่ะเลขมันหาม404 ซื้อนั่นเด้ออีหล่าบ่
เออ อุ๊ย
ข่อยนั่น
บอกปานนั้น
เจ้าจะมาบอกข่อยเออ
เออ ฮ่า
บ่เคยถือจักเที่ย
ว่า
บัดนี้อีตาทักก็เลยฝันว่าเฮียเอาศพเจ้ใหญ่น่ะมาให้ข่อยข่อยยัดศพเข้าตู้เย็นเจ้าคิดเบิ่ง
อืม เออ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกยังบ่ซื้อ41พุ่น
โอ้ พูน
41 48 4 หยังไป
พูนอะ ฝันว่าศพฝันว่าตายก็ยังบ่เอาอยู่เนาะ
อืม
โอ้ย เห็นบ่พหัส
เพราะว่า
เห็นบ่พหัสเขาถูกน่ะเห็นคลิปบ่
อัน นั่นเทิมเพิ่นเบิ่งอยู่วังหนึงก็เบิ่งคลิปอันเดือนเพิ่นนั่นยกเฮียนบ่ซื้อดินน้ำหลอดบ่
แม่น
เออเบิ่งอยู่กันอยู่เดียวนี้วังหนึงหั่น
เออ เพิ่นได้ห้าห้ากับสาม
เออ
ขอน้ำปูเวทท้าวเวสสุวรรณได้ห้าตัวเดียว
เออ
เออเพิ่นเขียน
งวดไหน
เออมื้อวานนี่ล่ะที่เอ็นยกเฮียนคลิปแรกน่ะคลิปที่เอ็น
เออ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 
คลิปที่เพิ่นล่ำนั่นน่ะ
เออ
อันล่ะผู้บอกตัวเดียวแต่ว่าอันตอนเพิ่นขอที่แรกนั่นเขียนให้เลขสามกลับหัวจักสิเป็นแปดหรือสิเป็นสาม
เออ โอ้
ขอได้ตัวเดียวได้แต่ห้าเอาอัน บัดนี้อันเลขผ้านั่นเด้อเลขหลังผ้าน่ะพอไทยเพิ่นเห็น35เลขผ้าบ้านเฮาอันที่เดือนนั้นไปถวายวังกฐินน่ะปู่เพิ่นย้ายปู่เพิ่นย้ายมาออกมาเพิ่นสิเฮ็ดฐานใหม่
เออ
เพิ่นก็เลยเห็น
เออ
เออบัดนี้แต่ว่าผู้อื่นไปเบิ่งบ่เห็นเด้บางวันสิไปถ่ายทำบ่เห็น
เออ
เออ สิไปถ่ายคลิปถ่ายทำบ่เห็นเลย เพชรพารวยเพชรพารวยวันเพิ่นนั่นเปิดนั่น
เออ
สิไปทายถ้ำบ่เห็นแล้วพอไทยเพิ่นเหมาลอตเตอรี่นำอีแตนอัน35มีเท่าใดเอามาให้เบิดแล้วว่าได้10ใบได้10ใบ เออ แม่น เอาแต่ว่าของเฮาเดี๋ยวได้ตัวใดบนล่าง
โอ้ ของเฮานั่น
แม่มีกระดาษอยู่อะ
ได้ 2กับ9บุญ
2กับ9บน
มันเข้าบ่
2กับ9บนมันก็สิเข้าแล้วเลขเขาเจ้ามา
ไม่ปากกาไม่ละแม่
เออ
2กับ9บุญเด้อ
แม่น
นี่ปากกาแม่จิกแดงนะนี่นะ
2 กับ9บนแม่นบ่
เนี่ยแม่จิกแดงเขียน
2กับ9บน
2กับ9บน
2 9บน ล่างดิบัดนี้
ล่างได้1กับ2
ล่าง1กับ2 1กับ 2
2 มันต้นกัน
2ซ้อนกันก็อ๋อ อ้าว สิว่าเป็น2 2บ่มันจับคู่ได้ตัวใด
จับคู่นั่นได้ ข้างบนนั่นข้างล่างนั่นว่าข้างล่าง
เออ
ข้างได้2 9 2 2ข้างล่าง
2 2 9 2 2อ้าวมันซ้อนกันจ้ะซ้อนกันบนล่างตัวนี้
2 9ครับ เลขมันเพิ่มกันลงล่างบนล่างเด้อ
เออ
เลขข้างบนนั้นได้9กับ2 จับอยู่
เออ เออ
7 2
7 2
2 9
2 9เออ สองตัวแค่นี้บ่
2 0
2 0อืม
ถ้า2กับ2 9 7 2 2 0
โอ้20นี่มาหลายอาจารย์ได้งวดนี้02 20 มาหลายอาจารย์
ก็สิมักว่า เลข77บนกับ97
งวดนี้นะ
77 77คือ
แม่น เก้านี่97
97เด้
กับ77 77นี่มันบ่มีแต่มันแปลมากแต่ทางเราฝันต่อหางเลยพอให้ฟังวันหนึงเราฝันว่าเจ๊เหี้ยเอาศพเจ๊ไม่ขอยยัดเขาตู้เย็น
เออ
เราก็บอกข่อยซื้อ404ข่อยบ่ซื้อให้เล่ายายก็บอกซื้อ
โอ้ยเนาะ
04ข่อยก็บ่ซื้อเพราะว่าพวกเจ้าน่ะข่อยจ่ายค่าหวยจนที่หยังข่อยบ่มีเบิดแล้วเลยว่าจังซี่ข่อยบ่ซื้อ
โอ้ ย พุ่นน่ะ นั่นแหละ
เล่ามากเราก็บอกน้าเทิมเล่าน้าเทิมก็บ่ได้ซื้อเลขออกปุ๊บเล่าด่าข่อยเป็นสัน
หลายเที่ยแล้วเด้เด็กไอ้ทักมึงบ่ซื้อให้เรานี่
เออบัดนี้ล่ะเราฝันว่าจังซี่
เออ
เราฝันว่า เขาเอาศพขึ้นเทิงเฮียนข่อย
อ้าวอืม
ศพแล้วยางไปเบิ่งมันเป็นศพแม่ตู้เฒ่า
บ่
เอาขึ้นเทิงเฮียนเลยบ้านเลขที่77ตาลัทที่ข่อยฝันเห็นแม่ตู้เฒ่าเลขมันออก97
โอ้ย 97
แต่แตกเอาศพขึ้นไปเทิงเฮียน
ศพขึ้นไว้เทิงเฮียน
ข่อยว่าบ่09 97 79
นี่ล่ะ09 นี่ล่ะ09นี่ล่ะทิมเพราะว่าแม่ตู้ตายแม่นบ่แม่ตู้ตายแม่นบ่
7 เออ นั่นล่ะ แปลซะ เออ
แม่ตู้ตายบ้านเลขที่77
เออ นั่นล่ะ ให้เจ้าเอา
0077
เราฝันแม่
077แล้วก็907
เออนั่นแหละ
มันสิวนอยู่นี่ล่ะ
มันสิวนอยู่นี่
อืม
97 07 09 นี่นี่อีหลีเพราะว่าติดเก้าเลขข่อยมีสองกับเก้า
เออ 09 อืม
เออ อันนี้แปดก็
2กับ 9ข้างล่างมันจะต้องเป็น2 2นี่ล่ะ
สองสอง
20 20ข้างบนมันก็สิเป็น09อิหยังประมาณนี้ล่ะแต่ว่าข้างบนมันมี2กับ9มันก็เป็น02
เออ
09ได้
ได้
แม่นบ่ล่ะ
เข้าได้แมน
อืม โอ้
เออ
แต่ว่าไอ้ทากเราฝันว่าแม่ตู้ตายนี่แหล้วล่ะ
เอาครบขึ้นเทิงเฮียน
ศพขึ้นเทิงแสดงว่าเล
เลขเป็นเลขบน
ขบน เอา
97 07 09 77 บ่
เลข เลขบ่ตายอยู่นั่นแล้วมันก็สิเป็น09ถ้าบ่77มันก็จะต้องเป็น09แหละทิมเพราะว่าแม่ตู้ตาย
แม่น เออ
อืม
นั่นล่ะ
แม่ตู้ตายใส่ทั้งเฮียน
ลองนึงแล้วบอกข่อยซื้อบนบวกล่าง4004ตัวละ500นี่นะคือพนักงานเว้าเอา
เออพุ่นน่ะแล้วซื้อบ่
ข่อยบ่ซื้อให้ลาวมาฮอดแล้วจ้าข่อยเป็นสั่น
หือจังได้สองต่อเนาะ หลายเที่ยแล้วเบิ่งบ่ซื้อให้เพิ่นน่ะ
เออ
งวดนี้
แม่ตู้ก็บอกซื้อฝันเห็นศพตุบนเขาหามมาไว้หน้าห้องนี่หมองเฮานั่งกินนมจีนแน่
อืมอืมอืม บัดนี้เราบอก
ข่อยก็ว่าเลขหาม404เขาว่าสิเขามาเบิ่งอันในฝันคนตายบ่ต้องไปเบิ่งโลงศพว่าซั่น
เออน้าขวัญก็คือกันแปลได้อยู่แต่ว่าบ่ซื้อ
เออ
500ครับ
คือว่า
ดีเซลครับ500
อืมบัดนี้อั่น ยังกับงวดนี้เพิ่นบอกมึงซื้อบ่ตัวใดที่เพิ่นฝันว่าแม่ตู้ตายเทิงเรือนน่ะ
แล้วถ้ากันบอก
เออ
แล้วก็บอกซื้อบ้านเลขที่77กับ97กับ0709นั่นล่ะเล่าไล่ไป
อ๋อ
ประมาณเนี่ย เออ แล้วตายกับศูนย์ว่าซั่นผู้เฒ่ากับเก้า
77
อืม
09แล้วก็
07นี่ยังนี่
07
97นี่เลขสี่หางนี่
97
กลับไปมา
อืมสี่หาง77 09 07 99เนาะ
แม่97
อืม
ผสมกัน
เออเออ
97บ่แม่น
นั่นแหละ
บ่
99 โอ้ย
<laughs> ไปเขียน 99ว่ะ
พอดีเลย 99คุณบอก
เออ <laughs> เขียนผิดไปเขียน99 97อืม 77 09 07
อืม
97
เออ
ถ้าเลขไม่เก้าก็เป็น 97นั่นนะ
เออ ข้างบนมันมีสองกับเก้าวันหนึ่งนั่นก็ได้แปดกับสี่มันก็มาสี่มันบ่ล่ะ
อืม เออ
อืม
งวดนี้มาบน มาบน2กับ9มาล่าง1กับ2อืม
อืม
เขาอยู่งวดว่างหันก็ถือว่าเขาเนาะ
เออ
เพราะว่ามันมาติดซีอยู่คิดว่าเลขทิมติดซีเลขส้มตำติดซี สิไปถามเลขส้มตำอยู่ดอกมื้อนี้
เออ เออเออเออไปถามดู
โดนแล้วบ่ได้ไปเอาน้ำเพิ่น
อืม
โดนแล้วบ่ได้ไปถามน้ำเพิ่นอาจสิแวะอยู่ดอก
ตามบ้าน
พอดีทางผ่าน
อืมอืม
โอเค
เจ้
รวยรวยรวยได้มาบ้านมื้อใดมาบ้านปิดเทอมมาบ่
ปิดเทอมคงจะบ่ได้เมียดอกปิดหน่อยมือสิแม่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
แน่นอนก็มีหน้าพุ่นล่ะเจอกัน
อ๋อเพราะว่าแม่ตู้อยู่นั่นเนาะเราก็สบายดีอยู่บ่
ทนเอา เออ
สบายดีอยู่บ่
เออ สบายดีอยู่
เออก็ลงหน้าลงหลังธรรมดาละผู้เฒ่าเนาะ
อืม เออเออ
อดเอาล่ะใครก็อยู่พี่เป็นห่วงหลาย
เอาคน
เออ
หันมาแยกกันอยู่ก็ห่วงแฮง
ขึ้นไปอยู่นำบ่
อยู่พุ่นล่ะ
เออ นั่นล่ะ
ทุกข์ก็ทน
อืม
ทุกข์ก็ทนเอา
เจ้าก็ยากเวียกยากงาน
เว้ยน่าขวัญเราก็ยากคือกัน
อืม เออต่างคนต่างยากมันบ่คือเก่า
เออ อืม อืม
อืม แหละ
หมาก็ไปอยู่เรือนแม่แก่นแล้วมันได้กินน้ำเพิ่นมันก็แล่นน้ำเพิ่น
นี่ เออเออเออลิโตนซากมัน
เออมันก็หาหม้องเพิงเนาะ
ห่วง ห่วงหลายๆเอาเว้าดูแม่สุกดู
เออ เออ
เว้าโลดเว้าโลด
เออเพิ่นก็อืม
ลูก มึงเบิ่งหมาให้นะไปเด้อ
เออ
ไม่โตนซาก
หมานั่น หมานั่นไปอยู่นำแม่แก่นแล้วเพราะว่าแม่แก่นได้เข้าวัดมาได้กินวัดมาเพิ่นก็แวะให้มันเนาะบัดนี้มันเห็นเพิ่นมันก็เลยแล่นไปอยู่นำเพิ่นน้าควรเอาข้าวไปให้กินน่ะ
เออ
มันก็บ่อยู่เรือนไปอยู่นำแม่แก่นพู้น
เออบอกว่าพุ่นละ
เออก็ดีแล้วล่ะ
ไอ้ที่หน้าลูกข้าเมียมันก็
เออเออ
เมียพุ่นล่ะ
ก็ดีแล้วล่ะ
มันพาเมียทำไรผู้ใดยังบอก
เอาประหัด ประหัดกดเงินให้แหน่บ่ต้องห่วงมันดอกมันมีหม้องเพิ่งแล้ว
อืม
เอาซ้ำนี่ละ
เออโอเค
เอาค่ะ
จ้ะๆๆโอเค
อย่าเอากระดาษนี้ให้นะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับหวยเซียนทิมเนาะค่ะ
จัก5,000
ตรงไหนเนี่ย บนเพิ่นให้มา29เนาะค่ะ2กับ9แล้วก็ล่าง1กับ2เนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ก็มี ข้างบนก็จะมี72 29 20เนาะค่ะ ล่างก็จะมี29 22ค่ะ ก็ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมไว้พิจารณา แล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็จั่งซื้อเนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกัน เนาะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสีนก Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ว้ายผู้ใดมานี่ให้บัด